คือบารมีสิบข้อนั่นสิบทัศนั่น แยกออกข้อละสามเป็นสามสิบทัศ ทานบารมีเนี่ยศีลบารมีเนกขัมมะบารมี ปัญญาบารมีวิริยะบารมีขันติบารมีสัจจะบารมีอธิษฐานบารมีเมตตาบารมี อาตมาเว้าฮอดเมตตาบารมีนะ อันนี้ทวนให้ฟังซื่อๆดอก มันสิลืมสนเพราะมันหลายมื้อแล้ว สามสี่มื้อแล้วบ่ได้เว้าต่อกัน มื้อนี้จังปรารภมื้อสุดท้าย เรื่องบารมี การพวกเฮาทั้งหลายที่สร้างคุณงามความดีเนี่ย เฮาสิเข้าถึงธรรมได้ต้องสร้างบารมี คำว่าบารมีบารมีนี่คือ คุณธรรมอันสิเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เฮาถึงซึ่งฝั่ง เรียกว่าบารมี คุณธรรม ที่จะทำให้บรรดาสัตว์โลก เข้าถึงฝั่งคือพระนิพพาน เพิ่นเรียกว่าบารมี เพื่อพระพุทธเจ้าบำเพ็ญมานี่แหละเสียสงไขยกำไรกระแสนมหากัป บำเพ็ญมาจนครบสมบูรณ์บริบูรณ์จึงได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า อัครสาวกซ้ายขวาคือพระโมคคัลลาสารีบุตร ก็บำเพ็ญบารมีแสนกัป จึงสามารถที่ได้บรรลุ เป็นอัครสาวก จังสี่เป็นต้น จะต้องสร้างเพราะฉะนั้นญาติโยมทั้งหลายพากันทำคู่มือคู่มือนี่ล่ะ ให้ทานก็เป็นทานะบารมีเห็นบ่ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างอาจารย์เพิ่นพาเว้าเนี่ยนิพพานะปัจจโยโหตุ เรายินดีในทานการให้ของขอจงให้สำเร็จอาสวะไขยสิ้นไปแห่งเครื่องดองสันดาน นิพพานะปัจจโยโหตุ อันนี้คือจุดประสงค์ของการให้ ของการสร้างบารมี คือพระพุทธเจ้าของเฮาพระองค์ทำบุญทำกุศลเรื่องใดก็ตามขออย่างเดียวให้ได้บรรลุ เป็นพระสัมมาสัมโพธิญาณ อันนั้นคือจุดประสงค์ของการสร้างบารมี เพราะฉะนั้นการให้ทานแต่ละเทื่อเนี่ยขั้นผู้ใดบ่ปรารถนามรรคผลนิพพานด้วย เรียกว่าการทำบุญที่ขาดปัญญา เพื่อเรียกว่าญาณวิปยุต ในมหากุศลแปด จังสิมาเว้าไปฟังมือต่อไป <laughs> ขั้นเว้ามองนี่มันยาว อันนี้มหากุศลจิตแปดว่าซั่นเถาะ เพราะนั้นพระยัง จุดประสงค์ของการให้ทานน่ะคือการสร้างบารมีนั้นก็คือมุ่ง เพื่อพ้นจาก มหันนภภพสงสาร คันผู้ใดตั้งใจไว้อย่างสี่แล้วสร้างความดี เรียกว่าผู้นั้นรู้จักทาง เดินทาง หนึ่งเดินทางสองรู้จักทางว่าซั่นเถาะ รู้จักทางแล้วก็เดินทางพร้อมว่าซั่นเถาะเดินเดินทางที่ถูกต้องพร้อม เพราะเนิ่นว่าการสร้างความดีที่ประกอบไปด้วยปัญญา นี่ที่เฮาปรารถนามรรคผลนิพพานนำนั่น เพราะฉะนั้นน่ะ บารมีที่เฮาสร้าง ทานะบารมี ศีลบารมีญาติโยมทั้งหลายกับพากันบำเพ็ญเอา คือคู่มือนี่ล่ะ บางอย่างเนี่ยก่อนให้ท่านก็ สมาทานศีลหาซะก่อนผู้ศีลสมาทานอุโบสถศีลก็จังสมาทานน้ำหลัง เป็นศีลบารมี วันพระวันโกนโบราณท่านกล่าวไว้ใน ประเพณีเป็นกฎหมายของชาวพุทธเราน่ะ เพิ่นเอิ้นว่าข้องสิบสี่นั่นวันโกนวันพระนี่วันพระนี่ห้ามเสพกามเพิ่นว่า เพิ่นว่าไว้ตรงๆเลยเด้ ห้ามนอนน้ำกัน อย่างขี้ไร่ก็เจ็ดมือ ห่างเธอหนึ่งเจ็ดมือห่างเธอหนึ่ง คือวันศีลวันพระนี่พยายามสร้างความดีเป็นกรณีพิเศษอันนี้เป็นเนกขัมมะบารมี เป็นเนกขัมมะบารมีถึงวันพระเรางด การเสพกามเพิ่นว่า ในข้อสิบสี่เพิ่นกล่าวไว้อย่างสั้น นี่เป็นเนกขัมมะบารมีอะไรได้เนี่ย นอกจากนั้นก็เป็นปัญญาบารมี เราฟังธรรมะเราฟังเทศน์เราอ่านหนังสือตำรับตำรา ล้วนแล้วตั้งแต่เป็นการสร้างบารมีทั้งนั้น ในส่วนของปัญญาบารมี เรามีความขยันหมั่นเพียร ในการสร้างสมอารมณ์คุณงามความดีก็เรียกว่าวิริยะบารมี เฮาขยันให้ทานรักษาศีลเจริญเมตตาภาวนา บัดนี้การให้ทานรักษาศีลเจริญเมตตาภาวนานี่เฮาจะต้องใส่ความอดทน คันบ่มีความอดทนเฮ็ดบ่ตลอดเด้เฮาสิให้ทานคู่มือคู่มือต้องใช้ความอดทนด้วย เฮาสิรักษาศีลก็ต้องอดทนแล้วเฮาสิภาวนาจะต้องอดทน เพราะนั้นจึงเป็นขันติบารมี นอกจากขันติบารมีก็สัจจะความจริงใจ สัจจะที่เฮาตั้งไว้ว่าเฮาสิสร้างความดีอย่างใด เราจะพัฒนาชีวิตของเราไปในทางในทางใด เฮาตั้งจิตตั้งใจไว้สัจจะของเฮาเว้าไว้แนวใดว่าจะเถาะอันเป็นบุญเป็นกุศล อันเป็นเหตุให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองแก่ตัวเองและแก่ผู้อื่น เรารักษาคำสัตย์นั้น ไม่ให้บกพร่องเป็นสัจจะบารมี อธิษฐานจิตไว้ว่าเราจะสร้างความดีอย่างไร สัจจะนี่คือเฮาเว้าออกไปทั้งปาก อธิษฐานบารมีนี้คือการตั้งไว้ในใจ บ่มีผู้ใดฮู้จัก แต่ว่าเฮาตั้งใจของเฮาเอง ว่าเราจะงดเว้นจากการดื่มสุราเมรัยและสิ่งเสพติดเราจะงดเว้นจากการสูบบุหรี่ เราจะงดเว้นจากการด่า สิบ่ปล่อยบ่ด่าในพรรษาตลอด สามเดือน สิบ่เครียดตลอดสามเดือนนึกไว้ในใจ สิบ่สูญให้ผู้ใด สิบ่ปล่อยบ่ด่าสิบ่หน้าบูดในหน้าพรรษาอธิษฐานจิตไปเลย สิได้บ่ล่ะ ในพรรษาน่ะอย่าปล่อยอย่าด่ากันได้ เขียดให้ผู้ใดกับอดเอา อย่าปล่อยอย่าด่านี่เป็นอธิษฐานบารมีเราจะสร้างความดีในลักษณะใดได้ทั้งนั้น แต่ว่าต้องเข้มแข็งในผู้ใดสร้างบารมีนี่ จะต้องจิตใจเข้มแข็ง คันสั่นบ่ได้ล้อแหละ เมื่อนี้เบิดเมื่อขน่อยสิบดาวันพระบางเทื่อยังหลอยปอดออกมาอยู่ขน่อยว่าสิมนาบูดเมื่อนี้เบิด